ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
ในเพลงดังอย่าง I Am the Best นะคะถูกตำนานกระทุ้งฝ่ายที่สอบกลับวงการอีกครั้งค่ะ ในตอนนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่อย่างต้านิพานันท์ค่ะหลังถูกแฟนหนุ่มเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานในเดทสุดโรแมนติกเลยค่ะ เป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนเนี่ยสำหรับนักแสดงสาวต้านิพานันท์หลังแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
ดึงนกแล้วหนึ่ง
อ้า อุ้ยหลัง
อ้า
ระวังหลังนะน้องหลังหลังหลัง
First blood.
มันอยู่ที่กูปะ
Double kill.
นะคะที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะถึงเรื่องที่เธอเนี่ยถูกแฟนคลับเด็ดเอานะคะหลังเคยเนี่ยไป
ได้ไง
เชื่อว่าสาวๆหลายคนคงแอบกรี๊ดให้กับความ
Need equipment.
ที่หุ่นโชว์ซิกแพคเนี่ยขึ้นเป็นลอนๆแบบนี้เลยค่ะแถมยังลงภาพแล้วก็คลิปการออกกำลังกายแบบ
อยากทำคลิปว่ามึง
ตอนนี้แฟนๆเนี่ยแอบเข้า
ไป
ในโซนไหม
อือฮึ
เช่น
เดี๋ยวกูไป
ความแฟน
ขอเลิกอือ
เขาด้วยแต่
แต่กูเปิดไมค์ไม่ได้อะมึงต้องเป็นคนนับให้
อืม
อ้าว ใช่
แดกแป๊บนึง
รักเขา เขาเสีย
First blood.
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
คือกูโดนไอ้นี่ทับอะ ไปไหนอ้า อุ้ยชุบได้นะ หรือเปล่า
เพราะว่าตัวเองเนี่ย
อุ้ยทีมทีมต้องการมึง
ดูแล้วมาแล้วมาแล้วขอเลิกขอเลิก ก้าวไหวก้าวไหวอยู่แล้ว
ลงล่างไปได้ปะลงล่างได้ปะ ไม่เป็นไร มันอยู่ล่างปะ
Double kill.
เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาไหว มือเหนียวมากเลยอ่ะเป็น
Need equipment.
ทั้งหมดที่ไม่ใช่นะคะ
รับเกาะน้องก้าว
ตอนนี้หมดแล้วนะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ
เพื่อนเพื่อนใจร่มร่ม
ร้อนแล้วค่ะตอนเนี้ย
ใจเย็นทีอย่าร้อนใจกินเยอะนะเดียว
เก็บคอม
อืมเฮ้ย
โอ้ย มาแน่นอนเลย
อยู่ไป มันโยนมัน
โอ้ ยมึงเนี่ย
First blood.
ขอเลยกู
อืมอืมอืม
มึงอย่าออกไปงั้นไงเดี๋ยวมึงยัง โอ้ย ไม่แพ้ใจ อีเพียงอยู่ไหน
ว่าเจ็บแล้ว
อย่ามาดูกูออกไป โอ้ย
Double kill.
ทำเลย
ตายคนเดียวอีกแล้ว
กูเออด้วยเหรอเนี่ย